เนียนเนื้อ
สวยไหม
สวยเนียนแบบผิวผมเนี่ย้
โอ สวยมากเลย นี่ของลูกค้าโรงพยาบาลปากน้ำนะคะ ปากน้ำกับสมุทรปราการอันเดียวกันไหม
เดียวกันเดียวกัน
อันเดียวกัน ลูกค้าไม่ทานนิ่มนะคะ เป็นเนื้อกรอบหวานนะคะ สวัสดีตอนเย็นค่ะ ตอนนี้ก็5 โมงแล้ว5:30วันที่28เอาหน้าโทรศัพท์มาดูสิลูกกี่โมงแล้ว28 สิงหา 2567นะครับ สวยๆงามๆเลย กี่โมงแล้ว โอ้ ปิดหน้าผู้สาวไว้ โอ้5:40แล้วจ้ะ
ไม่มีไม่มี
แล้วลูก ว้าว ลูกเดียวเหรอเนี่ย
ไม่
happy อย่างนี้เลย
เนี่ย เขย่าได้
โอเค ไปไหนครับพ่อค้า
ไปปากน้ำ
โอ้โรงพยาบาลปากน้ำสมุทรปราการเหรอ
ใช่จ้ะ
ตามไม่ทัน เดี๋ยวถ่ายคลิปอยู่รอแป๊บนึงนะ อันนี้ค่าส่งยังไงลูกค้าเก็บมายัง เก็บค่าส่งกับลูกค้านะจ๊ะ สองถุงสองถุงถุงละกล่อง เดี๋ยวยายถ่ายคลิปให้ลูกค้าอยู่254025ลูก ว้าวอะไรมาเซอร์ไพรส์อีก
หาขาดโทรหาลูกค้าก่อนออกจากร้านเนี่ยพี่
โอเคจ้า เรียบร้อยจ้ะ รอบเย็นไปไหนปะคะสุดหล่อ
โอเคครับ
ไปไหนเอ่ย
โรงพยาบาลปากน้ำครับ
อ๋อโรงพยาบาลปากน้ำ โรงพยาบาลปากน้ำโอ้ลูกค้าเดิมแน่ๆเลยทานกรอบหวานใช่ไหม อ๋อโรงพยาบาลสมุทรปราการกรอบหวานใช่ไหมลูกค้าไม่ทานนิ่มแม่จำได้สวยไหมวะคะ
ใช่ครับ สวยครับ
1,000มีทอน โอ้ สวยไหมพ่อค้า
สวยครับ
กรอบหวานกรอบหวานทับนิ่งด้วยนะลูกสวยๆเลย แต่เราต้องทำไปได้ เดี๋ยวส่งอันนี้ให้ลูกค้าไม่ได้ส่งคลิปไม่ได้ ก็ห้ามเกิน5 นาทีเหรอลูกเอาไปเดียว
ใช่ครับ ตอนนี้1 นาทีครับ
จริงเหรอ
กดดันกดดันอยู่
โอ้กดดันกดดัน กดดันเดี๋ยวทุเรียนลูกค้าไม่สวยอะ เท่าไหร่ก็เท่านั้นแหละเนาะ
โอ้เดียวเนี่ย
เอาก่อนแล้วว่าอะไรก็ได้วะ เป็นลูกเป็นเนื้อล้วนก็มีนะลูกพากหน่อยเร็ว
เป็นลูกเป็นเนื้อล้วนมีหมดเลยนะจ๊ะแบบดิบแบบไม่ดิบมีหมดเลยจ้ะมาเลือกเอาหน้าร้านได้เลยร้านอยู่ที่บางปลาซอย 43ตลาดนัดเรือบินอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการครับ
สวัสดี สวัสดี สวัสดีเอา
ตามนั้นไม่มีอะไรจะพูดแล้ว
อัปเดตตอนนี้ 5 โมง 5:30วันที่28 สิงหา2567เนาะ
ใช่จ้ะ
ตามนั้นแหละครับ ขอบคุณลูกค้านะคะวันนี้ลูกค้าสั่งออนไลน์ขาประจำอีกแล้ว
สวยมากสวยมากเลย
โรงพยาบาลสมุทรปราการไม่ใช่ปากน้ำ
เขาเรียกเหมือนกันนะครับ
เนาะอันเดียวกันไหมลูก
อันเดียวกันครับ
เอาเหรอ
โรงพยาบาลปากน้ำกับโรงพยาบาลสมุทรปราการเดียวกันครับ
โอ้ ลูกนี้1,000มีทอนนะเนี่ยคุ้มไม่คุ้ม
คุ้มมากครับ
คุ้มไหมพ่อค้า
คุ้มครับ
จริงเหรอ
สวยมากเลย
บอกลูกนี้แล้วขอกินกาแฟได้ป่ะ
ได้ครับ
ลมเย็นๆน่ะ
ตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วครับ นี่ห้าภูสวยๆเลย
โอ้ขอชั่งเนื้อหน่อยนะพ่อค้า
ได้จ้ะ
ลูกนี้4 โล 8 900
ได้เนื้อเท่าไหร่เนี่ย
960 บาทนะลูก
ใช่ครับ
1,000 มีทอน ลมไหม
โอ้
โอ้ลูกนี้ได้2 โลกว่า สวยมากเลย โอเค พี่ดิวเรียกรถให้ลูกค้าหรือยัง